คือข้อมูลจากรัฐบาลเลบานอนเนี่ยรายงานล่าสุดเนี่ยว่าจำนวนผู้เสียชีวิตคือ หกร้อยยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็กว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน แต่ว่าตัวเลขคือเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในผู้เสียชีวิตเนี่ยสิ่งที่น่าเศร้าก็คือมีเด็กจำนวนมากอีกเช่นกันเนาะปุ่น
ใช่
โรงเรียนเนี่ยตอนนี้ต้องเลื่อนเปิดเทอมแล้ว สภาพเป็นยังไงบ้างคะ
โรงพยาบาลเนี่ยจริงๆก็เต็มทุกที่นะคะ แล้วก็ เอิ่ม capacity ไม่พอนะคะ ส่วนโรงเรียนเนี่ยเขาก็เนื่องจากว่าไม่สามารถเปิดสอนหนังสือได้ตามปกติก็ถูกย้ายมาเป็น เอ่อ ที่พักพิงชั่วคราวให้กับ เอ่อ ผู้คนพลัดถิ่นหรือว่าผู้ลี้ภัย ก็ยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีผู้คนที่ต้องการที่พักเพิ่ม ช่วยเหลือทางรัฐบาลอยู่เหมือนกันค่ะว่ามีอะไรที่เราหยิบจับได้นะ ทุกฝ่ายช่วยกัน ช่วยกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาค เอ่อ มนุษยธรรม ช่วยกันทุกฝ่ายค่ะ
โรงพยาบาลได้ข่าวว่าต้องหยุด ถ้าสมมติว่าเป็นการผ่าตัดที่ไม่เร่งด่วนเนาะ เพราะว่ามีคนเจ็บที่ต้องส่งเข้ามาตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เขาก็จะเป็นในการรักษาที่ เอ่อ ยังไม่ต้อง เอ่อ emergency อะนะคะ เพราะว่าต้องการพื้นที่และต้องการ เอ่อ หมอพยาบาลในการมาดูแลเคสที่ได้รับบาดเจ็บจากสงครามครั้งนี้ค่ะ